เล่หเสน่หาตอนที่หก สบัญญานั่งถอนหายใจอยู่ริมเตียงนอน นี่เธอจะต้องแต่งงานกับคริสจริงๆหรือนี่ หญิงสาวก้มมองหน้าท้องแบนราบก่อนจะยกมือวางเบาๆ คืนนั้นแต่คริสลักหลับเธอจริงๆหรอ ถ้ามีอะไรกันจริง ทำไมเธอถึงไม่มีอะไรผิดปกติเลยล่ะ ได้ยินมาว่าเสียสาวครั้งแรกจะรู้สึกเจ็บนี่นา หญิงสาวพึมพำถามตัวเองหลายต่อหลายครั้ง ถ้าไม่มีอะไรแล้วเขาจะมารับผิดชอบแม่ม่ายอย่างเธอทำไมกัน กำลังคิดอะไรเพลินๆ ประตูห้องก็ถูกเปิดออก ร่างบางลุกพรวดขึ้นอย่างรวดเร็ว ขาที่รับน้ำหนักเต็มที่จึงปวดแปลบขึ้นมา ร่างบางเซเข้าไปในอ้อมกอดของคนตัวใหญ่ที่วิ่งเข้ามารับตัวเธอไม่ให้ล้มไปที่พื้น ระวังหน่อยสิหวาน คุณยังไม่หายดีนะครับ เขาดุหากแฝงด้วยน้ำเสียงห่วงใย หญิงสาวเบี่ยงตัวออกจากอ้อมกอด ใบหน้าสวยบึ้งตึง ส่งสายตาขุ่นเคืองไปให้เขา ปล่อยค่ะ แล้วนี่คุณเข้ามาในห้องของฉันทำไมไม่ทราบ ร่างบางดิ้นขลุกขลัก คริสไม่สนใจแรงดิ้นอันเล็กน้อยของเธอ ช้อนร่างของหญิงสาวเข้ามาในวงแขน ก่อนวางบนเตียงอย่างอ่อน อย่างอ่อนโยน ห้องคุณคนเดียวที่ไหนกันล่ะ นี่มันห้องนอนของผมด้วยนะครับ ไล่เจ้าของได้ยังไง เขาบอกยิ้มยิ้ม สุดกายนั่งลงข้างๆแล้ว ล้างเอวบางเข้ามาแนบชิด งั้นคุณก็นอนห้องนี้ ฉันจะไปนอนกับลูกฉัน หล่อนบอกกับเขาเสียงขึ้นจมูกใบหน้าหงิกงอ พอเขาไม่ยอมปล่อยก็ใช้นิ้วหยิกไปที่ลำแขนสีน้ำตาลของเขาแรงๆ หากคริสก็ไม่สะทกสะท้าน วงแขนแข็งแกร่งกลับรัดแน่นเข้าไปอีก ผัวเมียกันก็ต้องนอนห้องเดียวกันสิครับ เขาบอกแววตากุ้มกลิ่ม ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเราน่ะมีอะไรกันแล้ว ถึงมีฉันก็ถือว่าให้ทานก็แล้วกัน หล่อนลอยหน้าลอยตาบอกเขา คริสฉุนกึกขึ้นมาทันที ให้ทานเหรอ เป็นเมียไม่เอา อยากให้ทานใช่ไหม งั้นก็ให้จริงๆเลยทูนหัว หญิงสาวตาโตเมื่อแผ่นหลังสัมผัสกับที่นอนนุ่ม หล่อนเงยหน้าสบตาคมเข้มอย่างตกใจ เมื่อสายตาดุดันมองมาที่ริมฝีปากอิ่ม ปล่อยนะแต่คิดบ้า ทับมาได้ยังไง ตัวอย่างกับยักษ์แน่ เธอตะโกนเสียงลั่นห้อง อย่างโมโห มือบาง ดันใบหน้าคมสันออกห่าง คริสไม่สนใจอะไรอีกแล้ว โกรธจนลมออกหู ตอนนี้เขาคิดแค่ว่าจะต้อง เอาคนในอ้อมกอดมาเป็นของเขาให้ได้ เขาจับมือบางไว้เหนือศีรษะ ริมฝีปากได้ลูบฉกวูบเข้าไปแนบกับปากอิ่ม บดขยี้ริมฝีปากอย่างหนักหน่วงเร่าร้อนและรุนแรงกว่าครั้งไหนๆ เพื่อลงโทษหญิงสาว เธอยิ่งดิ้นเขาก็ยิ่งแกล้งกัดริมฝีปากล่างเบาๆ จนเธอต้องครางออกมา มือใหญ่กดเน้นลูบไล้ไปทั่วร่าง แล้วมาหยุดอยู่ที่ยอดอกคู่งาม แล้วเคล้นคลึงทักทายอย่างเบามือ อืม เธอยิ่งดิ้น เธอยิ่งดิ้นเขาก็ยิ่งลุกหนัก ไม่สนใจอาการดิ้นของเธอ แม้แต่น้อย ริมฝีปากร้อนห่าวเลื่อนมาตามซอกคอขาว พร้อมขบเม้ม จนเธอสะดุ้ง แล้วเลื่อนใบหน้าคมมาซุกตรงกลางยอดอก คู่งามที่อยู่ภายใต้เสื้อยืดตัวสวย เขาซุกไซอยู่อย่างนั้นเนิ่นนาน อย่างติดอกติดใจ สบันงาพยายามดิ้นหนี แต่ก็ไม่พ้น ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมาที่ลำคอขาว ร่างบางสั่นไหว แววตาหวาดกลัว คริสปล่อยข้อมือบางให้เป็นอิสระแล้วกอดร่างเต็มตึงไว้ทั้งตัว ดวงตาคมเข้มจ้องมองใบหน้านวลและปากจิ้มลิ้มน่ารักของเธอ อย่านะคุณคริส หล่อนเอ่ยเสียงออดอ้อนเพื่อให้เขาใจอ่อน ยังจะให้ทานอีกไหมเมียจ๋า คริสกระซิบถามใกล้หู หล่อนส่ายหน้าไปมาแทนคำตอบอย่างรีบร้อน แต่มันก็สายไปแล้วต่อจากนี้เธอต้องรู้คำว่าเมียเป็นอย่างไร ค่อยน่ารักหน่อย ต่อไปเป็นบทลงโทษที่แสนหวานที่รัก เขากระซิบบอกเสียงพร่าที่ใบหูเล็ก แล้วไล้ลิ้นลงบนหลังใบหูน่ารักของเธอ สบันงาขนลุกซู่ใจสั่นละรัว ร่างสูงนั่งค่อมร่างของเธอเอาไว้ แล้วจัดการถอดเสื้อของเธอออกไปทางศีรษะ ชายหนุ่มถึงกับตกตะลึงมองผิวสีน้ำผึ้งเนียนละเอียดกับอกอวบอิ่มที่อัดแน่นอยู่ในยกทรงตัวจิ๋ว มือบางยกขึ้นมาปิดทรวงอกเอาไว้ แววตามองเขาอย่างหวาดหวั่น คริสจัดการถอดเสื้อออกอย่างรวดเร็ว แล้วจับข้อมือบางแนบข้างลำตัว แล้วจูบริมฝีปากบางอย่างโหยหา ปลายลิ้นลากไปตามเรียวปากอิ่มแล้วสอดแทรกเข้าไปเกี่ยวพันลิ้นของเธอ มือใหญ่ลูบไล้ไปทั่ว กระโปรงตัวสวยถูกดึงออกจากตัวอย่างเบามือ พอจัดการด้านล่างเสร็จมือใหญ่ก็ลากขึ้นมากอบกุมเคล้าคลึงอกงามอย่างเบามือ ร่างบางแอ่นอกขึ้นด้วยความเสียวซ่าน อาการดิ้นรนเริ่มเบาลง แรงปรารถนาเริ่มคุกรุ่นขึ้นในกายแล้วตอบสนองเขาช้าๆ มือใหญ่ปลดตะขอยกทรง มือสั่นระลิก แล้วดึงออกจากอกงาม อกอิ่มตั้งตระหง่านน่าสัมผัส หัวใจของคริสแทบจะหยุดเต้นเมื่อร่างงาม เนียนละเอียดสีน้ำผึ้งสวยไม่มีที่ติ งดงามจนเขาตาพร่าลาย ความปรารถนาแล่นเข้ามาเหมือนภูเขาไฟที่กำลังจะระเบิดออกมา หวานจ๋า สวยเหลือเกิน สวยจนผมอดใจไม่ไหว เขาพึมพำเสียงพร่า ก่อนจะจูบเธออีกครั้งอย่างเร่าร้อน มือใหญ่บีบเค้นอกงาม ปลายนิ้วหยอกล้อเม็ดไตสีชมพู ไปมา หล่อนแอ่นอกรับอย่างลืมตัว ก่อนที่มันจะถูกทดแทนด้วยริมฝีปากร้อนผ่าๆของเขา คริส เธอเรียกชื่อเขาเสียงสั่นพร่า หลับตาพริ้ม อย่างเสียวซ่านเมื่อปลายลิ้นยอดอก เมื่อปลายลิ้นไล้ยอดอกงามแล้วจมหายเข้าไปในโพรงปากของชายหนุ่ม ดูดรัดดื่มกินราวกับเด็กทารก อืม คริส ร่างบาง บิดพริ้ว ขนลุกเกลียวไปทั่วทั้งร่าง จนต้องครางออกมาอย่างเสียวซ่าน เขาทำให้เธอลืมทุกสิ่ง คิดถึงแต่บทรักอันเร่าร้อนของเขาเท่านั้น สายตาคมเงยหน้ามองใบหน้าสวยหวานอย่างหวงแหน ก่อนจะลากลิ้นต่ำลงไปจนถึงหน้าท้องแบนราบ จนกระทั่งมาถึงเนินเนื้อที่ซุกซ่อนอยู่ระหว่างเรียวขาสวย คริสกลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็น ใบหน้าคมแดงก่ำไปด้วยไฟพิศวาสที่เขาและเธอร่วมกันก่อ ปลายนิ้วค่อยๆแหวกกลุ่มหญ้าแล้วกดปลายนิ้วของเขาสำรวจช้าๆ ร่างบางสั่นยะเยือก บิดร่างไปมาอย่างรันจวน แล้วสะดุ้งเฮือกเมื่อปลายนิ้วเข้าสำรวจจนสุด หวานคุณสวยเหลือเกิน เขาบอกเสียงกระเส่า ปลายนิ้วใหญ่ขยับเข้าออกอย่างเชื่องช้า ใบหน้างามส่ายไปมา กรีดร้องเอาสิ่งที่อัดอั้นอยู่ภายในออกมา นิ้วใหญ่ถูกแทนที่ด้วยลิ้นเรียวสากหนา เลียไล้ดอกไม้งามและสอดลึกอย่างชำนาญ การกระทำของเขาเร่าร้อนอ่อนโยนสลับกัน จนหญิงสาวใจแทบขาดเสียให้ได้ เขาเคลื่อนกายขึ้นมาแนบกระชับอีกครั้ง พร้อมจูบเธออย่างเร่าร้อน มือบางจับไหล่หนาเข้าไว้แน่น เมื่อแกนกายค่อยๆแทรกผ่านเข้าไปในร่าง หญิงสาวขนลุกเกร็งกายตอบอย่างเจ็บปวด ปล่อย ปล่อยตัวตามสบายที่รัก เสียงครวญของเขาแหบพร่า รับรู้ถึงความคับ รับรู้ถึงความคับแคบที่อยู่ข้างใน ปลายลิ้นสากดูดดุลยอดอกให้เธอผ่อนคลาย เมื่อกายเข้าไปอยู่ในตัวของเธอจนสุดล้ำ แล้วขยับขึ้นลงอย่างเชื่องช้าและดุดันขึ้นเรื่อยๆ หญิงสาวยกสะโพกขึ้นรับหน้าท้องแกร่งที่ขยับเข้ามาอย่างกระแทกกระทั้น เลียวปากแลกจูบกันอย่างรุนแรงและเร่าร้อน เสียงครางกระเส่า ดังไปทั่วห้อง ชายหนุ่มถาโถมแรงสุดท้ายเร่าร้อนถี่กระชั้น ร่างเปลือยบิดกายสุดจะทนกับความเสียวกระสันที่ได้รับ จากกันและกัน ก่อนร่างสูงจะฟุบลงไประหว่างร่องอกเนียน ยังไม่ทันที่คริสจะได้พักให้หายเหนื่อย ทั้งหมอนทั้งมือบางรวมไปถึงหมัดของคนที่เพิ่งจะผ่านการเป็นเมียมาอย่างสมบูรณ์แบบก็ทุบลงไปบนร่างใหญ่ที่นอนหลับอยู่บนที่นอน นี่แน่ไอ้คริสบ้าไอ้คนหลอกลวง คอยดูนะ วันนี้ฉันจะฆ่าให้ตายเลย หล่อนขู่เขาเบาๆ ทุบกำปั้นลงไปแรงๆ คริสยกมือปกป้องเป็นพลวัน พอรับไม่ไหวก็รวบร่างบางเข้าไปกอด อะไรกันเมียจ๋า ถึงกับจะฆ่าผัวเลย <coughs> ถึงกับจะฆ่าผัวเลยเหรอ เขากอดหล่อนแววตายั่วยวน ปล่อยนะตาบ้า เกลียดที่สุดเลยคนหลอกลวง มือบางปล่อย ปล่อยผ้าห่มคลุมกายดันอกกว้างออกห่าง ผมรักคุณนะครับ ที่ทำไปทั้งหมดก็เพราะรัก เสียงทุ้มหวานบอกรักเธออย่างอบอุ่นชัดเจน ชัดเจนนักในความรู้สึกของหญิงสาว สบันงาจ้องมองเขาไม่วางตา ทำไมต้องโกหกด้วยคะ กลัวหวานไม่รักนี่ครับ เขาบอกเสียงออดอ้อน จูบแก้มปลั่งแรงๆ ก่อนจะลงมา มองอกเปลือย กลัวหวานไม่รักนี่ครับ เขาบอกเสียงออดอ้อน จูบแก้มปลั่งแรงๆ ก้มลงมองอกเปล่าเปลือยที่เบียดกับอกแกร่งของเขา วงแขนกอดรัดร่างบางแน่นขึ้นอย่างเจ้าเล่ห์ กอดแน่นทำไมคะอึดอัด นี่เจ้าตัวยังคงไม่รู้ และยังคงมัวแต่โกรธเขาอยู่เป็นแน่ เลยไม่รู้ว่าอกอวบอิ่มกำลังโชว์ให้เขาเห็น ก็อยากจะกอดเมียนี่นา เขาไม่บอกอย่างเดียว แกล้งกอดรัดฟัดเหวี่ยงเธออย่างเมามัน สร้างเรื่องโกหกอะไรไว้อีกหรือเปล่าคะ ไม่มีครับ มีเรื่องนี้เรื่องเดียว คริสยิ้มแย่ๆ ใครว่าเมียไม่น่ากลัววันนี้เขาขอเถียงขาดใจ เพราะเมียของเขาน่ากลัวกว่าที่คิดเสียอีก แน่ใจนะคะ สบันงาจ้องมองเขา ชายหนุ่มพยักหน้ารับช้าๆแล้วดันร่างบางให้นอนราบไปกับที่นอนกอดกระชับแนบอก ใครจะกล้าครับ ไม่ต้องมาจ้าจ๋าปล่อยค่ะจะนอน ดวงตาคมโต คู่งามองแผ่นอกกำยำใบหน้าคมสันก้มลงมาชิดจมูกของเธอ เดี๋ยวค่อยนอนก็ได้ทำอย่างอื่นก่อน มือหนาลูบไล้ใบหน้างาม อย่างแผ่วเบาดวงตาเป็นประกายระยิบระยับทำทำทำอะไรคะเธอถามเสียงสั่นสบตาเขาอย่างไม่ไว้ใจ ทำลูกเขาบอกหน้าตาเฉยสะบัดผ้าห่มลงข้างเตียงกรี๊ดตะคริสบ้าปล่อยเดี๋ยวนี้นะหญิงสาวบอกพลางหลบจมูกและริมฝีปากร้อนของชายหนุ่มเป็นพัลวันคริสจับมือบางเอาไว้แล้วก้มลงจูบริมฝีปากบางอย่างเร่าร้อนอีกครั้งเพียงชั่ววูบ เพียงชั่วครู่เขาก็เปลี่ยนจุดมาที่ลำคอขาวหอมละมุนลำแขนเล็กของหญิงสาวเลื่อนไปโอบรอบลำคอหนาแล้วแทรกนิ้วเข้าไปในเรือนผมดำสนิทของเขา มือใหญ่นวดเฟ้นอกอิ่มจนพอใจแล้วเคลื่อนไปครอบครองเนินเนื้อนูนที่อยู่ระหว่างขาเรียวงาม ก่อนจะไล้ไปมา สบันงาถึงกับหอบหายใจแรงๆครางออกมาอย่างลืมอาย อกอิ่มแอนรับเลียวปากร้อนที่ดูดกลืนยอดอกอย่างไม่รู้เบื่อคริสยิ้ม ยิ้มตาพราวเมื่อหญิงสาวตอบสนองเขาเร่าร้อนไม่แพ้กัน มือใหญ่สอดประสานกันเมื่อชายหนุ่ม ดันกายเข้าไปในเนินเนื้ออุ่นชื้นจนหมดตัวแล้วเริ่มกดเน้นหนักๆหน่วง จนเธอแทบคลั่งเสียงกรีดร้องดังมาอีกครั้งอย่างสุขสม เมื่อแรงส่งสุดท้ายเต็มแรงก่อนจะหลั่งสายธารน้ำเข้าสู่ร่างงามคริสจูงมือสบันงาเข้ามาในห้องโถงที่มีแขกคนสำคัญกำลังรออยู่ มือบางเย็นจนชายหนุ่มต้องบีบให้กำลังใจแรงๆหญิงสาวไม่กล้าสบตาคนที่รออยู่ในห้อง เร็วจ้ะคุณอามารอนานแล้วเสียงหวานของมารดาเรียกให้หนุ่มสาวเข้าไปนั่งคริสยกมือไหว้แล้วแนะนำหญิงสาวให้รู้จักกับรัตนชาติผู้อำนวยการเขตผู้เป็นน้าชายได้ข่าวแว่วว่ามีแฟนหรือในคริสแหมพอรู้อีกทีก็มีเมียเลยนะ ผู้เป็นน้าแซวยิ้มยิ้มหลังรับไหว้คนทั้งสองคิดรับยิ้มยิ้มแล้วยักคิ้วให้พี่ชายในว่าผมแน่กว่าคนเป็นพี่ก็เลยต้องส่งสายตาออดอ้อนคุณหมอน้ำตาลแฟนสาวอย่างน่าสงสาร พ่อกับแม่คุยกันแล้วว่าลูกกับหนูหวานจะต้องจดทะเบียนให้ถูกต้องก่อนแล้วพิธีแต่งงานจะมีขึ้นอีกสองเดือนข้างหน้านะ คุณโจนาดี้เอ่ยกับลูกชายเสียงทุ้มแล้วหนูหวานว่ายังไงจ๊ะดวงใจหันไปมองหญิงสาวที่นั่งกุมมือตัวเองอยู่ข้างลูกชายคนเล็ก หวานแล้วแต่คุณลุงกับคุณป้าค่ะ สบันงา สบตา ดวงใจที่มองมาอย่างอ่อนโยนคริสแทบจะกระโดดตัวลอยเลยทีเดียวใบหน้าคมเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มจนพี่ชายมองอย่างงอนๆที่ถูกตัดหน้าก่อน เราจดทะเบียนพร้อมนายคริสเลยไหมครับคุณหมอเดวาสันกระซิบถามเสียงเบามือใหญ่เลื่อนไปกุมมือ ช่อกุลสายตาที่มองมานั้นน่าสงสารนะในสายตาของคุณหมอสาว ไปฮันนีมูนก่อนได้ไหมคะค่อยกลับมาจดทะเบียนน้ำตาลบอกเขาเสียงหวานพร้อมกับส่งยิ้มหวานไปให้กำลังใจชายหนุ่มเมื่อไหร่ครับตอนนี้น้ำตาลพักร้อนได้สิบวันค่ะ ไม่รู้คุณจะว่างหรือเปล่าหล่อนบอกยิ้มอายๆที่พูดเปิดทางให้ชายหนุ่มเดวสันตาเบิกกว้างอย่างไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินจริงๆนะหมอ ชายหนุ่มลืมตัวถามออกไปเสียงดังลั่นจนคนอื่นต้องหันไปมองงั้นนาเริ่มพิธีเลยนะรัตนชาติส่งเอกสารสำคัญให้คริสและสบันงาลงนามชายหนุ่มจรดปากกาอย่างไม่รีรอแล้วส่งปากกาให้หญิงสาวผมรักหวานนะครับเขาบอกเสียงนุ่มมองเธอด้วยความรักที่มีอยู่เต็มหัวใจสบันงาสบตาคมที่มองมา แล้ว ก้มเซ็นเอกสารมือสั่น ดวงใจส่งแหวนประจำตระกูลที่ทำขึ้นเพื่อสมาชิกของแบตันชาคริสรับแหวนจากมารดาสวมให้หญิงสาวอย่างบรรจง ขอให้หลานทั้งสองมีความสุขมากๆนะรัตนชาติกล่าวกับคู่สามีภรรยาคู่ใหม่ ทั้งคู่ ก้มกราบอาหนุ่มแล้วคลานเข้ามากราบผู้ให้กำเนิดทั้งสอง มารดาดึงร่างลูกชายเข้ามากอดแล้วหอมแก้มสากอย่างรักใคร่มีเมียแล้วเอาแต่ใจไม่ได้แล้วนะลูกแม่ขอให้ลูกทั้งสองอยู่กันจนแก่เฒ่ามีหลานให้แม่กับพ่ออุ้มเร็วๆนะ นางลูบศีรษะของหญิงสาวอย่างเอ็นดู จะพยายามครับแม่ ตอนนี้คุณย่าก็กอดปูลมไปก่อนก็ได้นี่ครับเจ้าหนูน้อยในสูทหูกระต่ายบอกผู้เป็นย่าทำให้ผู้ใหญ่ยิ้มอย่างชอบใจ ยังไงปู่กับย่าก็ต้องกอดปูลมอยู่แล้วและจะกอดตลอดไปด้วยคุณโจนาดี้เอ่ยเสียงอ่อนโยนรับร่างกลมที่วิ่งเข้ามาหาแล้วกอดไว้อย่างสงสารดีว่าสบันงาเลี้ยงหลานด้วยความรักทำให้ปูลมเติบโตอย่างแข็งแรงทั้งกายและใจแม้ว่าจะขาดพ่อแม่มาตั้งแต่แบบเบาะคริสประคองภรรยามาหาพี่ชายและว่าที่พี่สะใภ้แนะนำให้ทั้งสองรู้จักกันแล้วมองพี่ชายที่ตอนนี้ยิ้มแต้ผิดจากเมื่อครู่มีอะไรดีๆบอกหน่อยสิคริสกระทุ้งข้อศอกเข้าที่สีข้างของพี่ชาย อย่างอยากรู้ หมอยอมไปฮันนีมูนกับฉันแล้วโว้ย หึยังไม่แต่งเนี่ยนะ คริสอุทานเสียงดังทำให้สองสาวที่ยืนคุยกันอย่างถูกคอต้องหันมามอง เดวสันยกมือปิดปากน้องชายเพราะกลัวหญิงสาวจะอาย งานนี้ฉันแน่กว่านายชัวร์ เดวสันหลิ่วตาให้แฟนสาวที่มองมา สองพี่น้องทายาทตระกูลดัง ทายาทตระกูลดังเลยจับมือแสดงความยินดีให้กันและกัน ก่อนจะเดินไปสมทบกับทุกคนที่ห้องอาหาร ซึ่งตอนนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นภายในครอบครัว หลังจากทานข้าวร่วมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว คริสเดินออกมารับโทรศัพท์ที่หน้าระเบียง เมื่อเห็นเบอร์ของลูกน้องคนสนิทโทรเข้ามา มีอะไรเลียว เสียงทุ้มเอ่ยไปตามสาย มีคนมาก่อกวนที่รีสอร์ทครับนาย เสียงเลียวตอบกลับมาเคร่งเครียด คริสชูแก้วเหล้าในมือขึ้นเมื่อเห็นพี่ชายชูแก้วขึ้นชนกันในระยะไกล มีใครเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงและใบหน้าคมเข้มขึ้น คุณเลไลถูกทำร้ายนิดหน่อยครับ จับตัวได้สามคน ผมส่งไปให้ทิวที่เหมืองแล้ว เสียงลูกน้องยังคงดังมาตามสาย ดี ได้เรื่องยังไงโทรบอกด้วย ฉันจะรีบกลับไป ฝากนายดูแลที่รีสอร์ทด้วยก็แล้วกัน เสร็จงานแล้วจะหาเมียให้ เจ้านายหนุ่มบอกคนปลายสาย คริสพอจะนึกภาพลูกน้องคนสนิทออกคงสนิทออกว่าคงจะอายหน้าแดงอยู่แน่ๆ เพราะเลียวไม่เคยสนใจใครที่ไหน จนกระทั่งเจอเลไลผู้ช่วยของสบันงา ผู้หญิงที่ทำให้ลูกน้องของเขาต่อปากต่อคำกับผู้หญิง ยินดีด้วยครับนาย ขอบใจไอ้เพื่อนยาก คริสคุยโทรศัพท์กับเลียวไม่นานก็ตัดสายไป ร่างสูงยังคงยืนอยู่ที่เดิมใบหน้าคม เรียบเฉยหากสมองนั้นเป็นห่วงภรรยาขึ้นมาทันที เขารู้ว่าคนอย่างเสี่ยองอาจจะไม่ลามือง่ายแน่ ถ้ายังไม่ได้สิ่งที่ต้องการ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมเจ้าบ่าว เดวาสันเดินเข้ามายืนอยู่ข้างกายของน้องชาย สอดมือเข้าไปในกระเป๋ากางเกง ดวงตายาวลีเหลือบตามองน้องชายนิดหนึ่ง ก่อนจะมองไปที่น้ำตกประดิษฐ์ที่ไหลเอื่อยอยู่ตรงหน้า มีคนลุกล้ำเข้ามาในถ้ำเสือ คริสตอบเสียงเรียบแววตาแข็งกร้าว ก็ขย้ำให้มันรู้สำนึก ซะสิพญาเสือ เสียงผู้เป็นพ่อดังขึ้นมาจากทางด้านหลัง ทำให้สองหนุ่มหันกลับไปมองแล้วยิ้มให้บิดา โจนาดี้เดินเข้ามาตบไหล่ลูกชายคนเล็กเบาๆ คนที่มันบังอาจลุกล้ำแบตันชาสงสัยจะไม่เคยตาย เดวสันพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น หากแต่แววตาดุดันอย่างน่ากลัว ถึงแบตันชาจะมีอิทธิพลและกำลังลึกลับ กำลังลึกลึกลับ คอยปกป้องคุ้มครองลูกหลานทุกคนอยู่แต่ก็ไม่เคยไปลุกลานใครก่อน ธุรกิจทุกอย่างขาวสะอาดเสมอ เสี่ยองอาจมันเป็นคนโลภเข้ามาเจรจาขอซื้อที่เพื่อสร้างโรงแรมหลายครั้งแต่พ่อสงสารชาวบ้านก็เลยไม่ขาย มันลุก มันลุกหนักมากขึ้นทุกวัน คราวนี้ไปก่อกวนที่รีสอร์ทสบันงา ดีว่าเลียวอยู่ที่นั่น คริสเอ่ยพลางสบตาผู้เป็นพ่อ รับมือไหวไหม เดวสันถาม พลางชำเลืองมองใบหน้าของน้องชาย ไม่มีปัญหาแค่นักเลงไม่กี่คน ฉันจะเล่นแมวจับหนู กับมันช่วยนายอีกทาง เดวสันบอกเสียงเรียบ แล้วทั้งสามก็หันไปมองทางด้านหลัง เมื่อเสียงนุ่มนวลของมารดาดังขึ้นมา คุยอะไรกันจ้าหนุ่มๆ หน้าตาเคร่งเครียดเชียว ไม่เอาจากวันนี้วันดี ไม่คุยเรื่องหนักๆนะ ไปได้แล้วเจ้าบ่าว ดวงใจ สบตาสามีและส่งยิ้มหวานๆไปให้ลูกชายทั้งสอง ขอบคุณนะครับแม่ คริสบอกพร้อมกับเข้าไปกอดมารดาพร้อมกับเดวสัน คุณดวงใจกอดลูกชายเอาไว้ คนละข้าง ดวงตาเปี่ยมไปด้วยความสุข ผมรักแม่ครับ แม่ก็รักเดวกับคริสจ้ะ ไปกันได้แล้ว สาวๆรออยู่ คริสเงยหน้าจากไหล่มารดา มองสบดวงตากลมโตของสบันงาที่มองมา ดวงใจคลายอ้อมแขนออกร่างสูงใหญ่ของลูกชายทั้งสอง ดวงใจคลายอ้อมแขนออกจากร่างสูงใหญ่ของลูกชายทั้งสอง แล้วยิ้มให้กับสามี โจนาดี้เข้ามาจุ๊บแก้มนวลของภรรยาเบาๆ อย่างขอบคุณที่ร่วมสร้างครอบครัวให้อบอุ่นแบบนี้ ดวงใจยิ้มตอบสามีน้ำตาคลอ จบตอนที่หกค่ะ